Radio Free Asia รายงานข่าวเกี่ยวกับการต่ออายุหนังสือเดินทางของนักศึกษาชาวเมียนมาในประเทศไทย ระบุว่าชาวเมียนมาที่ขอรับวีซ่าเพื่อเรียนในหลักสูตรระยะสั้นจะไม่สามารถต่ออายุหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำกรุงเทพหรือสถานกงสุลในจังหวัดเชียงใหม่ได้อีกต่อไป เท่ากับว่าคนกลุ่มนี้จะต้องเดินทางกลับเมียนมาเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ สอดคล้องกับประกาศของสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยซึ่งแจ้งข้อมูลสำหรับนักศึกษาเมียนมาที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยไทยเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ระบุ สาม ประเด็นคือนักศึกษาที่หนังสือเดินทางหมดอายุสามารถขอต่อเล่มใหม่ได้ที่สถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ของเมียนมาในไทย โดยจะได้รับหนังสือเดินทางประเภท Passport for Education หรือ พี อี แทนเล่มเดิม สำหรับนักศึกษาเมียนมาที่สมัครเรียนหลักสูตรระยะสั้นในไทยและเดินทางเข้าไทยด้วยวีซ่าระยะสั้นทางสถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่จะไม่สามารถออกหนังสือเดินทางประเภท พี อี ได้ ส่วนชาวเมียนมาที่ลงเรียนหลักสูตรระยะยาวเช่นปริญญาตรีปริญญาโทระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาสามารถขอต่อพาสปอร์ตประเภท พี อี ได้ตามปกติ สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาอ้างว่าเนื่องจากขณะนี้มีนักศึกษาที่เข้าเรียนระยะสั้นมากขึ้นเช่นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษในรูปแบบออนไลน์ซึ่งใช้วีซ่านักเรียนโดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา เรื่องดังกล่าวทำให้ชาวเมียนมาออกมาตั้งคำถามบนหน้า Facebook ของสถานทูต ข้อความนี้ระบุว่าไม่มีการสนับสนุนในสิ่งที่เขาต้องการ อีกคนหนึ่งกล่าวว่านี่กำลังสร้างปัญหาในช่วงที่พาสปอร์ตใกล้หมดอายุ ผู้ใช้คนนี้ตั้งคำถามว่าเรื่องนี้จะทำให้หนังสือเดินทางต้องหมดอายุหรือไม่ ซึ่งมีคนตอบกลับว่าเห็นได้ชัดถึงการไม่ขยายเวลาเพราะเขาต้องการคนไปเข้ารับเกณฑ์ทหาร มีส่วนหนึ่งประณามรัฐบาลทหารว่ากำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ความกังวลนี้สืบเนื่องจากประกาศของกองทัพที่เรียกพลเมืองในประเทศเข้ามาเกณฑ์ทหารแก้ปัญหาการขาดแคลนกองกำลังที่สูญเสียไปนับตั้งแต่การก่อรัฐประหารตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมา โดยมีการสำรวจข้อมูลประชากรและเรียกตัวชาวเมียนมาแล้วจำนวนหนึ่ง ขณะที่หลายคนเลือกที่จะเดินทางไปนอกประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกองทัพ สะท้อนจากภาพของชาวเมียนมาที่ต่อแถวทำพาสปอร์ตและขอวีซ่าหน้าสถานทูตไทย มีการประเมินว่าท่าทีของรัฐบาลทหารที่ออกมาตรการเกี่ยวกับวีซ่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการสกัดไม่ให้คนเมียนมาออกนอกประเทศรวมถึงเรียกตัวบุคคลที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์กลับเข้าเมียนมา ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่สมัครเรียนคอร์สระยะสั้นในไทย นักศึกษาเมียนมาบางคนเลี่ยงที่จะให้ความเห็นเรื่องดังกล่าว บางคนให้ข้อมูลแบบไม่เปิดเผยตัวตนว่าการกลับไปต่ออายุหนังสือเดินทางที่เมียนมาเป็นเรื่องยากและมีความเสี่ยงมากสำหรับเขา อีกด้านหนึ่งมองว่าข้อจำกัดนี้จะกระตุ้นให้ชาวเมียนมาเลือกที่จะอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายมากขึ้น ซึ่งหนังสือเดินทางของหลายคนใกล้จะหมดอายุ ยังไม่มีท่าทีจากรัฐบาลทหารแสดงความเห็นกับเรื่องนี้ กลับกันกำลังกระตุ้นให้ชาวเมียนมาที่อยู่ต่างประเทศเร่งหาทางออก ย้ำถึงสถานการณ์ในเมียนมาที่ยังคงถูกกดดันภายใต้การควบคุมของกองทัพ ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน